เสียงสั่งจิต คำขอบคุณทรงพลัง ปรับพลังงานยามเช้า เพื่อสร้างความสุขในชีวิต ฟังและพูดทุกวัน หรืออย่างน้อย 21 วัน ชีวิตมีแต่ความโชคดี ขอบคุณพลังงานบวกที่อยู่ล้อมรอบตัวฉันในขณะนี้ ขอบคุณที่ทุกวันเต็มไปด้วยความสุขและความสันติ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ชีวิตของฉันเปี่ยมไปด้วยความสุข ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณที่งานของฉันช่วยสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณที่ฉันมีความมั่นคงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ขอบคุณที่การทำงานทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันขอบคุณทุกโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ที่ทำให้ฉันทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วง ขอบคุณที่งานของฉันเติมเต็มความต้องการและความใฝ่ฝันของฉัน ขอบคุณที่ได้ใช้ความสามารถในการทำสิ่งที่มีคุณค่า ขอบคุณทุกความท้าทายที่ทำให้ฉันเข้มแข็งและเก่งขึ้น ขอบคุณทุกความสำเร็จที่อาชีพของฉันมอบให้ ขอบคุณที่เงินทองไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณที่เงินช่วยให้ฉันสร้างความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสามารถใช้เงินเพื่อสร้างสิ่งที่ดีๆ ขอบคุณที่เงินมอบความสบายและความสุขให้กับฉัน ขอบคุณที่เงินทำให้ฉันมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ขอบคุณที่การเงินของฉันมั่นคงและเติบโตอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณทุกโอกาสที่การเงินมอบให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่มีมากพอที่ทำให้ฉันช่วยเหลือผู้อื่นได้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ทำให้การเงินของฉันมั่นคง ขอบคุณที่เงินทำให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบาย ขอบคุณทุกสิ่งที่ช่วยเติมเต็มความฝันและเป้าหมายในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกพลังงานที่ช่วยดึงดูดความสุขเข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนในชีวิตและงานของฉัน ขอบคุณทุกวันทุกนาทีที่ฉันมีงานที่ดีและการเงินที่มั่นคง ขอบคุณทุกสิ่งที่ช่วยให้ฉันสร้างความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จทำให้ชีวิตของฉันก้าวหน้า ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพดี ได้ทำงานและใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณที่การงานมอบความสุขและความภาคภูมิใจให้กับฉัน ขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณความมั่นคงทางการเงินที่ฉันมี ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและช่วยเหลือฉันในงานและชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันสามารถแบ่งปันความสำเร็จและความสุขให้กับผู้อื่นได้ ฉันภูมิใจในความสำเร็จของฉัน ฉันขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณที่การงานของฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ขอบคุณที่ฉันสามารถทำเงินจากสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณทุกความทุ่มเทที่สร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับชีวิต ขอบคุณความมั่นคงในชีวิตและการงานของฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถใช้การเงินเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่ทำให้ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณที่การเงินของฉันมีความมั่นคงและมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณที่การทำงานทำให้ฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกโอกาสที่ชีวิตมอบให้ในทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันก้าวหน้าในอาชีพการงาน ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ทำให้ฉันมีความมั่นคงในการทำธุรกิจการงานของฉัน ขอบคุณความมุ่งมั่นที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตทำให้ฉันมีความสุขและเติมเต็มทุกด้าน ขอบคุณความโชคดีในชีวิตของฉันที่ห้อมล้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ห้อมล้อมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ฉันรู้สึกโชคดีที่มีชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณชีวิตที่มั่งคั่งเหลือเฟือของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้พบแต่โอกาสดีๆ ขอบคุณอาชีพการงานที่มั่นคงของฉัน ขอบคุณอาชีพของฉันที่สร้างรายได้จำนวนมากมายให้กับฉันได้อย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณไอเดียสร้างสรรค์ในการผลิตผลงานที่มีคุณภาพ ฉันภูมิใจที่ฉันเป็นคนแบ่งปัน ฉันชอบการแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันมีแต่คนรักและศรัทธา ขอบคุณที่ตัวฉันเองเป็นคนคิดดี ทำดี พูดดี ขอบคุณที่มีกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณที่ฉันเป็นที่รักของคนรอบกาย ขอบคุณที่ชีวิตประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันลงมือทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ขอบคุณที่เงินรักฉัน เงินเดินทางมาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีพลังงานบวก โชคดีที่ฉันมีพลังงานสูง เป็นพลังเดียวกับเงินล้าน ฉันจึงดึงดูดเงินล้านได้ง่ายๆสบายๆ ขอบคุณที่ได้พบลูกค้าที่ดี ขอบคุณที่มีกัลยาณมิตรดูแลและสนับสนุนฉันเสมอ ขอบคุณที่ร่างกายของฉันแข็งแรงสมบูรณ์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสะดวกสบาย ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดี มีความสุขสบาย ขอบคุณชีวิตที่อิสรภาพของฉัน ทั้งด้านการเงิน การงาน และความรัก ฉันโชคดี ฉันโชคดีที่เป็นเจ้าของความโชคดี ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับ ขอบคุณทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณพลังงานบวกที่อยู่ล้อมรอบตัวฉันในขณะนี้ ขอบคุณที่ทุกวันเต็มไปด้วยความสุขและความสันติ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ชีวิตของฉันเปี่ยมไปด้วยความสุข ขอบคุณที่ฉันมีโอกาสทำงานที่ฉันรัก ขอบคุณที่งานของฉันช่วยสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณที่ฉันมีความมั่นคงและความสำเร็จในอาชีพการงาน ขอบคุณที่การทำงานทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันขอบคุณทุกโอกาสในการพัฒนาตัวเอง ที่ทำให้ฉันทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วง ขอบคุณที่งานของฉันเติมเต็มความต้องการและความใฝ่ฝันของฉัน ขอบคุณที่ได้ใช้ความสามารถในการทำสิ่งที่มีคุณค่า ขอบคุณทุกความท้าทายที่ทำให้ฉันเข้มแข็งและเก่งขึ้น ขอบคุณทุกความสำเร็จที่อาชีพของฉันมอบให้ ขอบคุณที่เงินทองไหลเวียนเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณที่เงินช่วยให้ฉันสร้างความมั่นคงในชีวิต ขอบคุณทุกครั้งที่ฉันสามารถใช้เงินเพื่อสร้างสิ่งที่ดีๆ ขอบคุณที่เงินมอบความสบายและความสุขให้กับฉัน ขอบคุณที่เงินทำให้ฉันมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้น ขอบคุณที่การเงินของฉันมั่นคงและเติบโตอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณทุกโอกาสที่การเงินมอบให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่มีมากพอที่ทำให้ฉันช่วยเหลือผู้อื่นได้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ทำให้การเงินของฉันมั่นคง ขอบคุณที่เงินทำให้ฉันมีชีวิตที่สุขสบาย ขอบคุณทุกสิ่งที่ช่วยเติมเต็มความฝันและเป้าหมายในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกพลังงานที่ช่วยดึงดูดความสุขเข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนในชีวิตและงานของฉัน ขอบคุณทุกวันทุกนาทีที่ฉันมีงานที่ดีและการเงินที่มั่นคง ขอบคุณทุกสิ่งที่ช่วยให้ฉันสร้างความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากผู้ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของฉัน ขอบคุณทุกความสำเร็จทำให้ชีวิตของฉันก้าวหน้า ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพดี ได้ทำงานและใช้ชีวิตอย่างอิสระ ขอบคุณที่การงานมอบความสุขและความภาคภูมิใจให้กับฉัน ขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณความมั่นคงทางการเงินที่ฉันมี ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและช่วยเหลือฉันในงานและชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันสามารถแบ่งปันความสำเร็จและความสุขให้กับผู้อื่นได้ ฉันภูมิใจในความสำเร็จของฉัน ฉันขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ฉันแข็งแกร่ง เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณที่การงานของฉันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ขอบคุณที่ฉันสามารถทำเงินจากสิ่งที่ฉันรัก ขอบคุณทุกความทุ่มเทที่สร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับชีวิต ขอบคุณความมั่นคงในชีวิตและการงานของฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถใช้การเงินเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่ทำให้ชีวิตของฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณที่การเงินของฉันมีความมั่นคงและมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกการตัดสินใจที่ทำให้ชีวิตของฉันมีความสุขและความสำเร็จ ขอบคุณที่การทำงานทำให้ฉันสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกโอกาสที่ชีวิตมอบให้ในทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันก้าวหน้าในอาชีพการงาน ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ทำให้ฉันมีความมั่นคงในการทำธุรกิจการงานของฉัน ขอบคุณความมุ่งมั่นที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ทุกสิ่งในชีวิตทำให้ฉันมีความสุขและเติมเต็มทุกด้าน ขอบคุณความโชคดีในชีวิตของฉันที่ห้อมล้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ห้อมล้อมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น ขอบคุณที่มีกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณที่ฉันเป็นที่รักของคนรอบกาย ขอบคุณที่ชีวิตประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันลงมือทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น ขอบคุณที่เงินรักฉัน เงินเดินทางมาหาฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมีพลังงานบวก โชคดีที่ฉันมีพลังงานสูง เป็นพลังเดียวกับเงินล้าน ฉันจึงดึงดูดเงินล้านได้ง่ายๆสบายๆ ขอบคุณที่ได้พบลูกค้าที่ดี ขอบคุณที่มีกัลยาณมิตรดูแลและสนับสนุนฉันเสมอ ขอบคุณที่ร่างกายของฉันแข็งแรงสมบูรณ์ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างสะดวกสบาย ฉันคู่ควรกับชีวิตที่ดี มีความสุขสบาย ขอบคุณชีวิตที่อิสรภาพของฉัน ทั้งด้านการเงิน การงาน และความรัก ฉันโชคดี ฉันโชคดีที่เป็นเจ้าของความโชคดี ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับ ขอบคุณทุกโอกาสดีๆในชีวิต ขอบคุณที่ฉันใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพทางการเงิน ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันก้าวหน้าในอาชีพการงาน ขอบคุณความมุ่งมั่นที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งในชีวิตที่ทำให้ฉันมีความสุขและเติมเต็มชีวิตในทุกด้าน ขอบคุณชีวิตที่แสนสุขสบายของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณพลังงานในยามเช้าที่ฉันสดชื่นแจ่มใสนี้ ขอบคุณ ขอบคุณทุกพลังงานที่ช่วยดึงดูดความสุขเข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยเติมเต็มความฝันและความสมปรารถนาในชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ